พยายามเราดูแนวถุงว่าแนวถุงมันไปทางไหน นะฮะแนวถุงไปสมมติเนี่ยแนวถุงเนี่ยมันเข้าไปข้างในใช่ไหมเราก็เอาถุงเนี่ยลงมา คือบางครั้งอ่ะที่เราต้องใช้กรรไกรเนี่ยนะครับเพราะว่าเนี่ย คือตุ้มเขามัดแน่นใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกนะแล้วก็เวลาเราดึงเนี่ยครับเห็นไหมฮะว่าตรงนี้มันจะขยับ เนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมบอกนะฮะเนี่ยถ้าเราไม่ระมัดระวังปุ๊บแล้วถุงมันอยู่ด้านในอ่ะถ้าเราไปฝืนมันอย่างเมื่อกี้ผมไปฝืนเนี่ยรากมันก็หลุดมาเลยเห็นไหม
อันนี้นี่เป็นอะไรเนี่ย อ่ะ อันนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ แต่ขึ้นชื่อเป็นซับให้นะจำไม่ได้
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับวันนี้เราก็ นะจะมาชำกิ่งมะเดื่ออีกแล้วนะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เนี่ยผม ชำกิ่งบ่อยเหลือเกินนะไม่มีคลิปอื่นจะทำเหรอก็อยากจะบอกว่านะ คือถ้าคนไหนหลงไหลรสชาตินะฮะ ความเป็นมะเดื่อหรือมะเดื่อฝรั่งอะนะหรือว่าเจ้า Fig เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนผมแหละผมก็เช่นกันนะครับก็คือ ผมเนี่ย สั่งกิ่งมาใหม่นี่ง่ายๆเลยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ผมยังไม่มีอ่ะนะก็คือ เขาเรียกว่าแต่บางคนเขาก็เรียกว่าพันธุ์ออกเทพๆพันธุ์ ดีหน่อยว่างั้นเถอะนะเรายังไม่มีไงเรามีแต่พันธุ์พื้นๆไง นะก็จะชำไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ วางแผนไว้ว่าอยากจะทำผลขาย นะเผื่อใครอยู่ใกล้เคียงอยากทานผลอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าปลูกในกระถางจะมีขายทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ ต้องลองดูนะครับ นะส่วนณตอนนี้เดี๋ยวผมตัดไปว่า ผมเตรียมดินยังไงในรอบนี้แต่ละครั้งมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะแปลกใจว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าดูดีๆคือมันจะคล้ายกันนะครับมันจะต่างกันในช่วงเวลาผมหยิบของนะแล้วก็สภาวะอากาศตอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู ขั้นตอน การเตรียม ไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเตรียมดินเลย นะ มี กากมะพร้าวสับแช่น้ำอยู่แล้วนะแล้วทีนี้ ก็ดินถุง ผสมกันเหมือนเดิม ไปได้ดินมูลไส้เดือนมา อัตรา1 ต่อ 1เหมือนเดิม แล้วก็นี่ปุ๋ยคอก ขี้หมู ขี้หมูด้วยขี้วัวด้วย ปุ๋ยใช้2อย่าง นี่นะ ได้ละ3อย่างนะฮะ กาบมะพร้าวสับ ดิน ขี้หมูแล้วก็ขี้วัวปุ๋ยคอกนะครับ นะ ใครมีเวลาก็ คลุกรวมกันทิ้งไว้สัก3วันก็จะดีนะครับ อย่างน้อย3วัน เราจะเน้นให้ ดินมันโปร่งนะครับ เพราะว่า มันจะได้รากต้นไม้เนี่ยคือมันจะได้ชอนไชได้ง่ายๆเนาะถ้าแน่นไปมันก็จะยากหน่อย ผมก็จะมีนี่น้ำไตรโคเดอร์มานะครับกันเชื้อรา แล้วก็ผมจะผสม EM นะครับ ต่อน้ำ5ลิตรนะ ผมจะใช้1ฝา 1ฝาของเขานะครับ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ เพราะว่า1ฝานี่ก็เยอะแล้วครับ เพราะว่าฝาหนึ่งจริงมันใช้น้ำ20 ลิตรได้ แล้วก็ไตรโคโดมาครับผม1ฝาเหมือนกัน แล้วก็เอาน้ำลงไปเลยประมาณ5ลิตร น้ำ5ลิตรก็ ลดไปเลย ค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า กากมะพร้าวผมมันมีความชื้นในตัวอยู่แล้ว นั้นเราจะไม่ให้มันแฉะมาก หลังจากใส่แล้วนะครับ เราก็จะมา เช็คความชื้นดิน มาเรามาเช็คความชื้นดินกัน เราจับปุ๊บถ้ากำแล้ว เราบีบแล้วมันเป็นก้อนอย่างเงี้ย พอเลยครับ หน้าฝนนะ ถ้ากำแล้วเป็นก้อนอย่างเงี้ยความชื้นมันมีแล้วเวลาทำเสร็จไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราผสมแล้วเราก็ชำเลย นะครับ นี่เลยรอบนี้ เราจะบี้ไข่ โรยเลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับเปลือกไข่ช่วยในเรื่องของแคลเซียมแล้วก็ช่วยทำให้ดินโปร่งนะครับแล้วก็ซึมซับธาตุอาหารได้ดี ใครมีก็ นะครับปลูกต้นไม้ชำกิ่ง ใส่ไปได้เลยครับ เรา ได้ไหม3กระถาง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรต่อไป ยังไงครับขั้นตอนการเตรียมดิน นะแต่ละครั้งมันก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสเนาะแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกัน มา นี่ผมก็จะมา แกะเจ้ามะเดื่ออย่างที่บอกทุกครั้ง ถ้าใครหาซื้อกรรไกรเล็กอย่างนี้ได้จะดีมากๆนะครับเพราะว่า บางกิ่งที่เขา มัดมามันก็จะมัดแน่นนะ คือการแกะมันก็จะยาก แต่ถ้ามีกรรไกรมันจะง่าย คือบางครั้งอ่ะที่เราต้องใช้กรรไกรเนี่ยนะครับเพราะว่าเนี่ย คือตุ้มเขามัดแน่นใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกนะแล้วก็เวลาเราดึงเนี่ยครับเห็นไหมฮะว่าตรงนี้มันจะขยับเนี่ย ตรงนี้มันจะขยับถ้าเราดึงปึ๊ดไปอ่ะ คือรากที่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่โปโปเนี่ย รากที่มันติดกับตัวกิ่งเนี่ยมันอาจจะขาดได้เลยฉะนั้นถ้าเรามี ขนาดมีกรรไกรเล็กๆเนี่ยผมว่ายังเสี่ยงเลยครับ เดี๋ยวเรามีกรรไกรก็จะมาตัด บอกเลยเนี่ยต้องประคบประหงมกับมันมาก เนี่ยแล้วก็ต้องจุดเนี่ยครับเห็นไหมรากมันปีนเข้าไปอ่ะ เราก็ไม่อยากให้มันโดนนะ เราก็ต้องค่อยๆ ไม่อยากให้รากมันกระทบกระเทือน กรรไกรตัวแรกคมตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะคมนะ โอ้ adventure มาก เนี่ยแล้วดูดิความยากอ่ะ ต้องค่อยๆอ่ะ เนี่ยถุงมันติดกับรากเห็นไหมมันติดกับรากเลยอ่ะ ทำไม่ดีหลุดนั่นไงโดนแล้วไงผมหลุดไปแล้ว นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้กิ่งมะเดื่อเดี้ยง เพราะว่าถุงมันปิ้นเข้าไปข้างในอะครับ คือเขารัดแน่นมากอะแล้วก็เนี่ยถุงมันจะปิ้นเข้าไปข้างใน เนี่ยดูดิผมจะให้ดูนะ เนี่ย เห็นถุงไหม เห็นถุงไหมครับเนี่ย ถุงมันปิ้นเข้าไปข้างในไง แต่นี้จะเป็นประเด็นตอนแกะละ นะ ผมแกะนี้ก่อน โอ้โห อันเนี้ย ปิ้นแบบ คือถ้าดึงเนี่ยผมว่าถ้าผมดึงเนี่ยมันมีสิทธิ์หลุดได้เลยนะ ดูดิ เนี่ยมันมีสิทธิ์หลุดได้เลย เขาแบบมัดแน่นเกินไป แล้วทีนี้ทำให้เราแกะถุงไม่ยาก คือมันแกะได้ไหมมันก็แกะได้แหละนะ แกะจากตูดขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยปลายถุงมันเห็นไหม โอ้โหถ้าดึงนี่เห็นไหม คือกิ่งนี้นี่ บอกเลยว่า ระทึกใจผมมากเลยนะกิ่งเนี้ย คือมันห่อเขาห่อถุงแน่นไง ผมโทษเขาก็ไม่ได้หรอกผมอาจจะไม่มีฝีมือในการแกะก็ได้มั้ง นะ เนี่ยจะประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะประมาณนี้ก่อนเพราะดูทรงแล้วเนี่ยผมต้องแหวกดินก่อน มา ก็เหมือนเดิมครับ แหวก แหวก แหวกอันนี้ตุ้มเล็กไม่ต้องแหวกลึก ก็เดี๋ยวลองยัดลงไป ประมาณนี้ได้ละ แหวกเป็นรูนี่ ก็ง่ายเหมือนทุกครั้งนะครับ หรือตรงนี้ผมดึงไม่กล้าดึงเดี๋ยวผมให้ดู คลิปนี้เป็นความระทึกอย่างยิ่ง จะบอกว่าถุงอ่ะมันห่อเข้าไปข้างในเนี่ย จะบอกว่าถุงมันห่อเข้าไปข้างใน นะ ผมก็จะพยายามให้ เพื่อนๆเห็นภาพชัดๆว่า รอดแล้ว มันกินเข้าไปลึกหน่อย จริงๆก็โทษเขาไม่ได้หรอกมันอยู่ที่เราด้วยแหละนะ คือ มันจำเป็นต้องมัดแน่นเพราะงั้นไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันเข้าตุ้มได้ ต้องประคองหน่อยนะ นี่โหระทึกมากอะหวยหายอะเดี๋ยวรีบก่อนรีบก่อน โอ้โหต้นนี้ จะบอกว่าอยากได้มากเถอะ หวยหายเนี่ย ใส่เข้าไป กดข้างเหมือนเดิมครับ เอียงนิดนึง รับได้อันนี้ข้างบนไม่ต้องกดเหมือนเดิม กดแค่ข้างอย่างเดียว นะ หนึ่งต้น ทำไปหนึ่งต้น กระดุกกระดิกเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเติมดิน นะเสร็จไปแล้วจะบอกว่า นะสองคลิปที่ผ่านไปคือ ผมไม่ได้รดน้ำอ่ะนะครับก็คือ มันหน้าฝนแล้วดินผมมันชุ่มอยู่แล้วเนาะมันชุ่มน้ำอยู่แล้ว ก็เลยไม่รดนะถ้าใครสงสัย ว่าทำไมไม่รดน้ำเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้แหละ คือผมจะรอดูว่าถ้า ฝนมันตกนะก็จะไม่ลดแต่ถ้าสัก3วันแล้วเนี่ยฝนไม่ตกนะครับผมก็จะลดน้ำเพิ่มนะครับ เราดูที่สถานการณ์และจังหวะเนาะเพราะว่า มันชื้นนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้ากิ่งชำแบบเนี้ย ไม่ควรแบบใช้กระถางแบบใหญ่เลย15นิ้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย10นิ้วอะไรเงี้ยก็ไม่ควรนะเรามาเปลี่ยนเอาอีกทีนึงเมื่อก่อนผมบอกว่ากิ่งชำผมขี้เกียจใช่ไหม คือถามว่ามันก็ทำได้แหละแต่ถ้าเอาแบบว่า ต้องการผลจริงๆนะครับก็คือ ผลลัพธ์ที่มันออกมาแบบว่าเกือบ 100% หรือว่าให้มันรอดมากที่สุดก็คือชำใส่กระถางเล็กๆแบบนี้ก่อน ข้อดีของการชำกระถางเล็กก็คือ มันจะโตเร็วด้วยนะครับ คือรากมันจะแพร่กระจายได้เร็วมาก ถ้าใครขยันเปลี่ยน กระถางไปเรื่อยๆจากไซส์5นิ้วเป็น8นิ้วเป็น10นิ้วแล้วเป็น15นิ้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเปลี่ยนลงเข่ง นะมันก็ไปได้เร็วนะบอกเลย อันนี้ ต้องจิตก่อนคล้ายๆกันเลยกิ่งเนี้ย ต้องค่อยๆปลด มันก็เป็นเรื่องอะไรนะผมว่าทุกทีเลย ผมก็ไม่ค่อยจะทำดินก่อนหรอก ให้ตายสิโรบิน ดินรอบนี้ผสมเปลือกไข่ไปแล้ว โอเค กิ่งนี้สวย ต้นนี้ผมก็ลุ้นอีกแล้วครับต้นนี้นี่เป็นอะไรเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แต่ขึ้นชื่อเป็นซับให้นะจำไม่ได้ คือใครดูผมอะ อย่าบอกว่าผมเก่งนะผมบอกเลยผมไม่ได้เก่งนะผมรู้ก็คือผมไปถามคนรู้อีกทีนึงว่าผมซื้อนี่มันพันอะไรแล้วเห็นรูปภาพมันเป็นยังไงแล้วก็มีโอกาสได้ไปสวนนู้นสวนนี้บ้างนะแล้วก็ได้ปลูกเองบ้างก็จะเห็นเป็นเรียกว่าของจริงนะคือเห็นของจริง แล้วก็ได้คุยกับคนรู้ นะที่พูดอยู่เนี่ย นะฮะจะเป็นแบบนั้นสำหรับมะเดื่อแต่ละสายพันธุ์ส่วนในเรื่องการชำการตอนนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับที่ผมเอามาพูดได้เพราะหนึ่งคือ ผมมาลงมือทำเอง นะเพราะผมอยากรู้ผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้แล้วก็ผมเป็นคนชอบกินผลไม้ ผมก็เลยลงมือปลูกเอง อยากขยายพันธุ์เองเนี่ยครับเพื่อลดต้นทุนก็คือลงทุนซื้อกิ่งมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ขยายพันธุ์เอง ถ้าเราขยายพันธุ์เองเนี่ย เราก็จะลดต้นทุนหรือว่าจำนวนเงินได้เพราะว่ากิ่งมะเดื่อนี่ก็ มันเป็น ต้นไม้ที่ ราคาค่อนข้างมีราคานิดนึงนะต้องบอกเลยครับ ค่อนข้างมีราคา มาอีกหนึ่งต้น แรกว่ะ ช่วงนี้ถ้าเห็นผมชำกิ่งบ่อยๆก็ นะฮะ ไม่ต้องตกใจ กำลังสะสมสายพันธุ์ที่ผมไม่มีเพิ่ม แล้วก็ อยากทำโรงเรือนที่บ้านด้วย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่คนเรามันมีสิทธิ์ฝันเนาะ มันก็ไม่ยากอะถ้ามีตังค์ <laughs> ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมเพื่อน ถ้าลูกค้าไอ้ต้องบอกเลยมันใช่ ถ้าเพื่อนๆได้กิ่งที่มันเป็น งอแบบนี้มาไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คืออันเนี้ยกิ่งมันอาจจะเป็นอยู่นี่ไงก่อนเขาตัดอ่ะมันจะเป็นแนวนอนอย่างนี้มันก็เลยตั้งเดี๋ยวพอเราชำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวกิ่งอ่ะมันก็จะค่อยๆหงายขึ้นสู้แดดก็คือเดี๋ยวมันก็จะเป็นทำนองนี้แหละ นะอันนี้อย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจอันนี้บอกผมเห็นก็ตอนแรกผมก็ไม่ตกใจนะแต่บางคนอาจจะแบบว่าตกใจแล้วก็อาจจะไม่ชอบจะบอกว่ามันเป็นปกติทั่วไปนะครับ นะแกะกันต่อ อันจมูก กิ่งนี้ก็รากสวย เชือกแน่นมาก เชือกแน่นมากเชือกแน่นมากอันนี้นะฮะ แต่รากสวยอยู่นะครับ โอ้ยโดนรากขาดผมบอก ฝีมือยังรู้พลาดครับ เราก็ค่อยๆแกะเพราะเนี่ยอันนี้ผมจะให้ดูอีกเคสนึง แน่น แต่ว่ากิ่งนี้คงจะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าถุงมัน กินไปข้างในไง แล้วรากมันอยู่ข้างใน เนี่ยถุงมันจะ หมบเข้าไปตรงเนี้ย ก็ต้องค่อยๆแกะแบบนี้แกะแบบนี้เนี่ย รากบนก็มีอีกนะ ผมบอกเลยนะผมไม่ใช่เป็นคนมือเบา ผมมันเป็นคนมือหนักมากแบบชึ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 บอะไรประมาณนี้แหละผมอะ ถ้ารากปลายมันขาดนิดขาดหน่อยก็ถ้ามันจะต้องตัดเพราะว่า ไม่อยากให้รากมันกระทบกระเทือนนี้ก็ตัดไปเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถงอกได้ นะ อย่างเงี้ย ตัดเลย เพราะว่าถ้าเราฝืนมันจะอันตราย เนี่ย มันเข้าไปข้างในมันลึกไง เนี่ย อุ๊ยนั่นไงขาด นะตรงเนี้ยผมอะ ดังปึ๊กเลยคือต้นรากขาดไปละ เพราะอะไรเพราะถุงอะมันอยู่ข้างใน นี่ไอ้นี่ไงเห็นไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมบอกนะฮะเนี่ยถ้าเราไม่ระมัดระวังปุ๊บแล้วถุงมันอยู่ด้านในอ่ะถ้าเราไปฝืนมันอย่างเมื่อกี้ผมไปฝืนเนี่ยรากมันก็หลุดมาเลยเห็นไหมรากที่มันติดกับกิ่งอ่ะเพราะถุงอ่ะมันอัดเข้าไปข้างในตรงนี้ นะเพราะว่ามันแน่น อย่างเงี้ย คือมันอยู่ข้างในไงเราก็ต้องค่อยๆนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยคือต้นถุงมันอยู่ข้างใน มันมุดเข้าไปลึกเกินเนี่ย แต่เราก็โทษเขาไม่ได้นะครับ คือเรื่องแบบนี้มันก็เป็นปกติอะครับ โอ้ adventure ดูซิว่าตุ้มนี้จะ ไปยังไง แต่ผมมาหลุดไปดูดิ หลุดไปอันนึงแล้วอะ แล้วมันโห เห็นไหม อยากจะร้องไห้ดูดิ เห็นปะ ดูดิมันอยู่ข้างในนู้นอะ แล้วมันก็หลุดไปแล้วอะ มันก็ต้องค่อยๆดึง ค่อยๆดึงย้อนกลับนะพยายามอย่าดึงสวนนะครับพยายามเราดูแนวถุงว่าแนวถุงมันไปทางไหน นะฮะแนวถุงไปสมมติเนี่ยแนวถุงเนี่ยมันเข้าไปข้างในใช่ไหมเราก็เอาถุงเนี่ยลงมานะแล้วก็ค่อยๆจับนะครับ แล้วก็ ค่อยๆดึงมันนิดนึง ค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆนะลูก ดูดิมันอยู่ข้างในอ่ะโอ้โห งานเพื่อน นะ เป็นการแกะกิ่งชำที่ adventure มาก นะ ถ้าลงมือทำเองนะครับ มันก็จะได้เจออะไรอะไรที่แบบว่า ไม่เหมือนเดิมอะทุกครั้งอะที่เราทำเนาะผมว่ามันไม่เหมือนเดิมหรอกผมสังเกตไปว่า ผมทำให้เพื่อนๆดูช่วงนี้3รอบแล้วใช่ไหม3รอบเนี่ย มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างอะนะถ้าเราลงมือทำเอง นี่ สำหรับตอนนี้ นะ ก็ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราชำแล้ว นะ นี่เลยตัดออกไป ตัดออกไปตัดออกไปผมไม่เสียดาย เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ การชำกระถางรอบนี้นะแล้วก็เดี๋ยว ผมจะรดน้ำหน่อยนึงสำหรับอันนี้ ผมก็จะรดน้ำหน่อยนึง เพื่อให้มันแน่น เอาแค่หน่อยเดียว ก่อนหน้าผมไม่ได้รดใช่ไหมเพราะว่าดินนั้นมันชื้นครับ พยายามรดแล้วก็เอามือลองๆอย่างนี้นะครับ น้ำจะได้กระจายกระจาย ดินไหลลงแล้ว จบ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งคลิปนี้นะครับ ก็ ทั้ง3คลิปเนาะถ้าดูมาทั้งหมดคลิปนี้ ไม่แน่ใจอาจจะมีอีก1หรือ2ก็ได้ เพราะว่าต้องดูก่อนว่าผมยังจะสั่งกิ่งมะเดื่ออีกไหมแล้วก็จะดูมีความแตกต่างอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะมีเทคนิคอะไรก็จะ เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ทำมาต้องบอกก่อนนะว่า ผมไม่ใช่เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ คือผมเคยทำมาแล้วนะฮะแล้วก็เคยทำหลายๆคลิปแล้วแหละบางครั้งก็ไม่ได้ลงคลิปบ้างนะครับ คือช่วงจังหวะและเวลามันไม่ได้มันเร่งรีบได้กิ่งมาไม่มีเวลาถ่ายเลยก็ นะฮะ ทำไปเลยก็คือไม่ได้ถ่ายเอาไว้ง่าย นะฮะไม่ได้ถ่ายหัวน้ำผมไหลบึ้มๆๆละนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม
หลังจากเราชำกิ่งใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คืออีกกรณีหนึ่งก็คือเราควรอบรากนะครับ มันจะช่วยให้รากเนี่ยเดินได้เร็วขึ้นรากฟูนะฮะแล้วก็สวยนะครับ เราก็จะอบรากใส่ถุงมัดปากอย่างนี้เลยง่ายๆ กิ่งตุ้มตอนนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะทำเสร็จแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งที่จะช่วยให้รากเดินเร็ว แล้วก็ต้นไม้แข็งแรงได้เร็วนะครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผม ไก่บ้านสวน Wasanadee ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมน้ำลงแล้ว สวัสดีครับ